สวัสดีนะครับ อากาศดีๆอย่างวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตถือโอกาสพาทุกท่านมาชมห้องเบอร์หนึ่งของเรานะครับ ห้องที่ เป็นบรรยากาศที่สวยที่สุดของรีสอร์ทของเราทางนี้ครับ นี่ฮะ ทางขึ้นเราจัดแยกเป็นไว้เป็นส่วนตัวเลย ถึงนะครับ อย่างที่ผมบอก นะครับ ห้องนี้ เราจะมองเห็นแม่น้ำ ทั้งสายเลย และนี่ฮะ ผมเตรียมมุมทำงานไว้สำหรับคนที่ ทำงานได้ตลอดเวลานะครับ รวมถึงอินเทอร์เน็ตที่แรง และนี่ครับ คือวิวที่เราจะมองเห็นขณะที่นอนอยู่ที่ห้องนี้ ส่วนห้องน้ำนะครับ เราแยกพื้นที่แห้งพื้นที่เปียกเป็นสัดส่วน พร้อมอุปกรณ์ของใช้ครบครันครับ ห้องนี้เราเตรียมแอร์ขนาดใหญ่เพื่อให้ คงสภาพอากาศที่เย็นสบายตลอดเวลา ส่วนสายกาแฟนะครับ เราเตรียม ที่ดริปกาแฟไว้ให้ด้วย นอกจากอินเทอร์เน็ตนะครับ สาย ซีรีส์นะครับ เราเตรียม อุปกรณ์ให้พร้อมทุกอย่างครับ
และตรงนี้ครับ ชั้นลอยที่เราภูมิใจนำเสนอ
นี่ฮะ จากตรงนี้เนี่ย เราสามารถ เปิดหน้าต่างออกไปชมวิวได้เลยนะฮะ อากาศสดชื่น
ก็ประมาณนี้ครับ อยากเชิญชวนทุกคนมาลองใช้บริการเราที่นี่นะครับ ชิดชายชล